สวัสดีครับ FC พี่ชายอิสระทุกคนทุกท่านนะครับ ก็มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่หายไปนานนะครับ ที่หายไปนี่ก็ อย่างว่านะครับ ช่วงนี้เป็นฤดูกาลบอลโลก บอลยูโรนะครับบอลยูโรพี่ชายก็ ยังไม่มีการโฆษณาอะไรก็ใช้ของเราไปเรื่อยๆนะครับ ตามที่เรารู้เรา สนุกกันเด้อกับ การเดิมพันนะครับ พี่ชายก็เลย พักผ่อนนะครับ หลังจากจบฤดูกาลฟุตบอล ก็จะเข้าสู่ภาวะปกตินะครับ วันนี้ก็มีมวย ศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับ รอบแรกช่อง 2 for you นะครับ ก็ถือว่าก็โอเคนะครับ ก็เล่นระวังศึกนี้ เอาว่ากัน นะครับ ก่อนอื่นก็มาพูดถึงดราม่าเรื่องของเมื่อคืนนี้ก่อนนะครับ ก็ คู่ชก ก็ ทางด้านด่วน 99 สจ.โต้งปาจีนกับ ทางด้านกระดูกเหล็กนะครับ กระดูกเหล็ก ได้สูงได้ลอยขึ้นมา ก็ ถอยตั้งรับจับทางนะครับ ตลอด มันมีจังหวะยก น่าจะเป็นยกที่2นะครับ เลทนี่ขึ้นมาขยับต่อนะยกแรกนี่ขึ้นมาขยับต่อทางด้านด่วน 99 ด้วย หน้าเสือด้วยทรงมวยกับการเปิดเกมนะครับ ความเชื่อถือดีกว่านะครับ ขยับต่อไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณ 74 74 21 52 รู้สึกว่าพี่ชายจะได้ลองราคา 52ได้ลอง 74 นะครับ แล้วก็ลองมันมีจังหวะหนึ่งยก 2 ที่ว่า ทางด้านกระดูกเหล็กได้ศอกนะครับ ก็เลยราคาตีกลับมาที่อยู่ทางด้านกระดูกเหล็ก นะครับ ก็ หลังจากนั้นนะครับ หมดยกราคาก็ตีกลับไปทางด้านด่วน 99 แล้วก็ขยับต่อไปก่อนปล่อยตัวในยกนั้นก็น่าจะกลับมาที่ ด่วน 99 74 แล้วก็ ช่วงชกกันนะครับ ในยกที่ 3 นี่ขยับต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็ 21 31 น่าจะมีนะ ถ้าจำไม่ผิด แต่มี 52 มีนะ แล้วก็อ่ะมาว่ากันถึงตอนจบจบเกม ราคาเนี่ย ตามที่พี่ชายดูนะ คู่มวยคู่นี้นะ คนหนึ่งได้เดิน คนหนึ่งได้ลูกอาวุธได้ความใหญ่นะครับ เข้าในก็ จังหวะ ก่อนจะเข้าถึงตัวเนี่ย กระดูกเหล็กเนี่ยจะมีลูกเข่าโยนแทงนะครับ เตะซ้ายออกแข้งซ้ายนะครับ ทางด่วน 99 นี่ก็เข้าไปเตะขาเตะหมัดก็ตามเชิงเขานะครับ ราคาเนี่ยมันน่าจะไหลไปถึง น่าจะมี 8-1 นะสมาชิก นะครับน่าจะมี 5-1 เนี่ยมีแน่นอนแล้วหลังจากนั้นน่ะ มวยมันก็เต้นนะยก5เนี่ยต่อยกันไม่น่าจะถึงนาทีแล้วมันก็เต้นถ้าด่วน99เดินเดินเดินไปอีกสัก ถึง2นาทีนะครับ หรือว่าอีกสักครึ่งนาทีให้ไปถึงนาทีครึ่งให้ถึงกลางยกหรือว่าต่อยไปถึง2นาทีเนี่ย เสร็จด่วน99นะครับแล้วทีนี้นะมวยมันก็ไม่ได้แพ้อะไรนักหนานะครับ มันก็ ราคาคนหนึ่งได้เดินได้อาวุธได้ลูกขยันนะคนหนึ่งได้ลูกขยันได้เดินคนหนึ่งอาวุธ ถือว่าโอเคได้ลูกหนักลูกแรง กระดูกเหล็กถือว่าต่อยดีมากนะครับต่อยดีกว่า หลายไฟที่ผ่านมาเลยนะครับเมื่อคืนนี้ แล้วก็จบยกนี่ราคามันลดลงไหลลงไหลลงมีร้อง เสมอเงินเสมอขอด้วยนะครับเสมอน้ำเงินเสมอขอ ไม่ติดนะไม่มีใครกล้าเล่นนะครับ ในเมื่อร้องราคาอย่างนี้นะครับ สมาชิก หมายถึงรู้เลยมวยอย่างนี้ไม่มีใครกล้าเล่นเสมอขอนี่ก็คือมวยมันออกได้3หน้าเลยล่ะ ครับเสมอขอไม่มีใครกล้าเล่นอยู่แล้วเสมอเงินเสมอขอนี่ มันมีสิทธิ์เสมอได้มีสิทธิ์ออกน้ำเงินได้มีสิทธิ์ออกแดงได้พี่ชายมองว่านะมวยคู่นี้ตามตาเลยนะดูตลอด5ยกเลยล่ะพี่ชายดูตลอด5ยก พี่ชายก็มองว่ามวยไม่แพ้พี่ชายก็พูดตลอดว่ามวยไม่แพ้มวยไม่แพ้นะต่อกันไปเองคือถามว่าพี่ชายได้ออกไหมพี่ชายไม่ได้ออกตัวเพราะอะไร เพราะว่าเราลองมาแล้วมวยมันข้ามไปอยู่ตรงนั้นเราไม่กล้าต่อกลับมวยอาวุธอย่างนี้เราไม่กล้าต่อกลับนะครับแล้วพอชู ก็หมดยกน่าจะ 3-1 2-1 3-1 เองนะครับไม่เยอะนะครับมวยราคานี้นะ คือมวยราคาชิงดำมวยออกได้หมดนะครับแล้วก็จบยกก็ชูน้ำเงินก็ถือว่าเราได้เต็มนะ หลังจากนั้นก็มีการทำร้ายกรรมการนะครับทำร้ายกรรมการเป็นใครทำร้ายก็อย่างที่เป็นข่าวอย่างที่เห็นกันนะครับ แล้วก็มีการประท้วงคำตัดสินนะครับสรุปก็คือยกเลิกคำตัดสินสำหรับมวยคู่นี้นะครับ น่าจะทุกเวฟด้วยแหละนะครับอันนี้เราพูดหมายถึงเวฟนะ ก็เขายึดถือการเดิมพันการชูมือครั้งแรกหลังจากการที่นักมวยลงเวทีไปแล้วนะ กับคำตัดสินอะไรทาง เว็บพนันนะเขาไม่เกี่ยวนะครับคือเขาจ่ายเงินไปแล้วใครเล่นทางด้านกระดูกเหล็กก็ได้เงินนะครับ ก็ไม่รู้ใครเล่นนะเราไม่ได้เล่นเว็บอยู่แล้วช่วงนี้นะครับ ก็ใครเล่นทางด้าน199ก็ได้เสียตังค์นะครับแต่ว่าเมื่อมีกับความ ยกเลิกคำตัดสิน มันก็เกิดปัญหาดราม่ายาวทั้งประเทศ ทัวร์ลงนะครับลงใครก็อย่างที่เห็นนะครับอย่างที่เห็น ถามว่าในความรู้สึกของพี่ชายนะครับ คู่นี้ มันออกได้3หน้านะครับ ในเมื่อเขาชูน้ำเงินอย่างนี้นะครับ มวยแค่2131 ความรู้สึกของพี่ชายมองว่า มันต้องให้เครดิตกรรมการ แล้วคะแนนมันออกมา3เสียงด้วยนะครับถือว่ามันก็โอเคนะก็ถือว่ามันไม่ผิดเพี้ยนไม่ใช่ว่าคนหนึ่งให้ไอ้นี่49 47อีก2คนให้48 49อย่างนี้มันไม่ใช่นี่มัน48 49 3เสียง มวยแค่นี้มันชูไปมันก็ต้องถือว่ามันชูได้ก็ต้องให้เครดิตกรรมการเข้าไปไม่ใช่ออกมาโวยวายอย่างนี้นะ ทัวร์ลงสิครับพี่น้องนะครับมีแต่คนชม คนชมทั้งประเทศนะครับ เล่นเขาประมาณว่าได้เอาเสียไม่จ่ายนะครับมันก็เกิดคำถามในใจพี่ชายเหมือนใน Facebook พี่ชาย ทำไมการ์ดเวทีทำไมนายสนามทำไมโปรโมเตอร์ถึงไม่ปกป้องกรรมการทำไมถึงมีการทำร้ายกรรมการแล้ว ทำไมยังไปโวยวายได้ต่อเนื่องทำไมไม่มีตำรวจทำไมไม่มี ใครไปปฏิบัติตาม กฎกติกาตามกฎหมาย คือการทำร้ายนี่มันก็คือเป็นการทำร้ายร่างกายก็ต้อง พูดง่ายตามภาษาบ้านเราก็คือจับอะครับ มันก็ต้องอุ้มถ้าเกิดมันสมมุติว่า มีหัวหน้าคณะบ้านนอกคนหนึ่งเอามวยไปต่อย แล้ว มวยเขาเป็นอย่างนี้หรือว่าไม่เป็นอย่างนี้มีการขึ้นไปทำร้ายกรรมการ หัวหน้าคณะมวยบ้านนอกคนนั้น ไม่ถึง3 นาทีโดนอุ้มแน่นอนครับพี่ชายเชื่ออย่างนั้นแต่นี่คือเขาเป็นใครทำไมถึงอยู่ได้ทำไมถึงไปได้อย่างนั้นทำไมถึง มีอิทธิพลถึงทำให้ กรรมการกลับคำตัดสินได้ ถ้าเป็นผม ผมก็ต้องกลับถ้าเป็นพี่ชายพี่ชายก็ต้องกลับเพราะว่าอะไร ชีวิตกูไม่มีความปลอดภัย เพราะว่าขนาดถึงว่า โดนตบแล้วยังไม่มีใครปกป้องกูได้เลยนะครับ ก็ มันก็เป็นอย่างนี้นะครับวงการมวยไทย มันถึงเสื่อมนะครับ ทำเตะอาวุธออกอาวุธได้ราคาไม่มาก็เพราะพวกอย่างนั้นเลยครับ ค้ำราคาดันเล่น ได้เขาได้เปรียบเขา ดีใจ ออกลูก เคยตัวประมาณนั้นนะครับ มันเสื่อม หลายๆคนหลายๆเซียนหลายๆท่าน เขาไม่ดูมวยไทย5 ยกกันแล้วนะครับ บางคนก็เข่าถูยี่ใคร ดันล้มไปทีเดียว ราคาข้ามมาเลยเป็นรอง5อย่างเงี้ย นะครับมันไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับก็เอาเบาๆแค่นั้นพอมาถึงมวยวันนี้เลยมาว่ากันนะครับใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับก็ออกมาพูดมาคุยมาเม้นในของพี่ชายได้นะครับ มันแต่ในส่วนมุมมองของพี่ชายมันเป็นอย่างที่พูดมานะครับ ต้องให้เครดิตกรรมการเขามั่ง อ่ะคู่ที่1ซินวิโอต่อแย้มสวนนะครับ ซินวิโอต่อแย้มสวน มาขาด0 มาลด 0.3 ฟอร์มสดหลายครั้งนะครับล่าสุดก็ต่อยไว้สวยน่าจะต่อยไม่ครบยก เจอกับมงคลเพชรสอมงคลกันช่างตัวนี้ก็บทจะดีก็ดีใจหายบทจะร้ายก็นอนเลยนะครับ เลทในราคา 7-4 ต่อกับ 2-1 ซินวิโอต่อนะครับต้นๆเด็กขาต่อยหมัดลุ้นน้ำนอกได้กระดูก การผ่านมวยฝรั่งเนี่ย เขาต่อยมา 20-30 ครั้งเนี่ยต่อยมวยไทยถือว่าเยอะนะครับถือว่าเยอะนะครับคนไทยต่อย100 ครั้ง ฝรั่งต่อย20 ครั้งนี่คนไทยหงายหลังได้ง่ายๆครับมงคลเพชรก็จะประมาณ 50-60 ครั้งนะครับ คู่นี้หมัดกับเข่านะครับสูงยาวอยู่ที่มงคลเพชรไม่ล่วงไม่หล่นไปที่มงคลเพชรนะครับต้นๆนี่ลุ้นน้ำนอก ได้เลยที่ซินวิโอต่อแย้มสวนนะครับชอบ ซินวิโอต่อแย้มสวนนะครับแรกๆลุ้นน้ำนอกนะ คู่นี้กดต่ำได้กดต่ำนะครับมงคลเพชรก็หัวใจไม่เท่าไหร่นะครับ ถ้าอยู่ได้ก็ เข้าซินวิโอนี่ก็ขยับขยายได้แล้วผ่านยก3ไปนะครับ คู่ที่2พันลำ สอสมหมายซ้อมกับคนจัดเก่าเก๋าเกมเหมือนกันพร้อมยออันดามันก็เหมือนเดิม พร้อมยออันดามันนี่ บทจะดีก็ดีใจหายบทจะร้ายก็ นอนเลยเหมือนกันนะครับศึกนี้ต้องทำใจนะครับไม่มีไล่นะครับ ไม่มียกเลิกไม่มีไล่นะครับ หลายๆ ครั้งที่เหมือนจะไล่เหมือน วันพุธที่แล้วนะครับ2คู่ที่ราคาข้ามนะคู่3กับคู่4นะมันจะมีอะไรสำออยน้อยด้วยนะตัวหนึ่ง ราคาข้ามนะแล้วก็ สบายนะครับ ข้ามไปตรงข้ามแล้วก็สบายคนต่อนะครับ เสียนมวยเขาเก่งนะ และคู่นี้นะครับพันลำต่อ 74ต่อกับต่อ53ต่อกับ21นะ74ต่อกับ21นะครับราคาใกล้เคียงกับคู่แรกนะครับ พร้อมนี่ พี่ชายว่าวันนี้ถ้ามาสู้นะ พี่ชายว่าน่าลอง อาวุธก็หลากหลายพันลำนี่ ก็พอกันนะกระดูกมวยพอกันนะครับ พันลำต้นๆพร้อมไปปลายนะครับคู่นี้ราคาต่อนี่ต่อกับ21พี่ชายว่าแพงลองไปที่พร้อมยอนมันนะครับ สู้นิดหน่อย มีราคาซื้อขายออกตัวได้นะครับ วุฒิเด็ดที่เด็ด99สิงห์อุบลออุดร วุฒิเดชนี่เขาแข็งแกร่งแข็งแรง แต่มาน้ำหนักลดเยอะมากนะครับลดเยอะนะวุฒิเดชลด 2.3 ต่อยคู่3แต่แข็งแกร่งแข็งแรงนะ สิงห์อุบลนี่พี่ชายดูเป็นอาวุธดีนะ แต่ล่าสุดเนี่ยไปแพ้ที่ แพ้ของแข็งแพ้ตัวดีแพ้น่าจะเพชรนาเขียนหรืออะไรนี่พี่ชายได้อยู่คู่นี้นะเพราะว่ามันกระดูกคนละเบอร์คู่นี้กระดูกคนละเบอร์เลย มันไม่ใช่หน้าสิงห์อุบลโดนนอกแต่ว่าก่อนจะโดนนอกแกอาวุธดีนะครับขึ้นมานี่เรียดเปิดเป็นต่อด้วยวันนั้นเนี่ย ราคานี้วุฒิเดชเป็นต่อเกรด4ต่อกับ 2-1 เหมือนกัน พี่ชายว่าต้นๆลองสิงห์อุบลนะครับ ยังไงก็มีตื้น นะครับ เผลอๆนี่ ออกแข้งไม่ปะทะไม่ให้กบในนะ ออกแข้ง งามๆออกแข้งสวยๆราคาตื้นมา เน้นซื้อขายนะครับวันนี้เนี่ยลองไปอีกตัวนึงครับสิงห์อุบลลองไป ลอง3ตัวแล้วนะครับลอง3ตัวแล้ว นะวันนี้ลอง3ตัว ได้ออกตัวแน่นอนทุกตัวด้วยทุกคู่เอ้ยไม่ใช่นะคู่แรกนี่ต่อซินวิโอนะครับ แล้วก็ไปที่คู่ที่4นิวจอหวนกับโอท็อป โอท็อป คู่ขี้สูสีนะครับต่อ 11-8 หน้าต่อโอท็อปนะครับ กีตาร์กับเฮาดงเมื่อเช้าในกีตาร์ต่อ 5-4 ล่าสุด เห่าดงต่อ 19 นะครับพี่ชาย ให้ลองเห่าดง กระดูกเก่าเก่าเกมชกมาเป็นร้อยนะครับอายุก็เยอะกระดูกแข็งโป๊กนะครับ เข้าไปที่เห่าดงครับลุ้นนับน็อกไปคู่นี้นะครับทีเด็ดพี่ชายนะครับจากมวยรองกลับมาต่อ นะซูเปอร์อาร์มศิษย์ผู้ใหญ่แนนเจอกับสิงห์ศึกศักดิ์อนุพงศ์ ในราคาเดิมนะครับตามราคา 5-3 ต่อกับ 2-1 ชอบไปที่สิงห์ศึกครับลุ้นนับน็อกอีกตัวหนึ่งครับคู่นี้ให้สายต่ำไป2ตัวนะครับคู่5กับคู่6แล้ว ป้อมเพชรศิษย์เจทูลเคยชนะมาเจอกับป่าปามเล็กชอวสันเตะขาต่อยหมัดอยู่ที่ป่าปามเล็ก เข่า ประเภทจะ โยกเยกนะครับประเภท อ่อนนอกแข็งในอยู่ที่ป้อมเพชรนะครับต้นๆลองไปที่ป่าปามครับ ต่อยไม่ร่วงไม่หล่นขยับไปที่ป้อมเพชรศิษย์เจทูลนะครับ 4-5 ไปที่ ศิษย์เจทูลนะครับป้อมเพชรสรุปคู่นี้ เข้าไปที่ป่าปามเล็กก่อนนะครับลองไปก่อน ชูซับเล็กต่ออิทธิพรนะครับอันนี้เขียนอิทธิพลต่ออิทธิพลนะครับเจอกับเพชรพงศกรบ้านมวยไทยบาร์เบอร์หรือว่าเจ้า นิววังจันทร์สทปกรเดิมนะครับ เลทเช้านี่ชูซับเล็กต่อ 3-2 ล่าสุดเหลือ เสมอชูซับเล็กนะครับพี่ชายชอบเพชรพงศกรนะครับดูดีกว่านะครับเป็นมวยที่น่าลองสรุปวันนี้นะครับ ชอบซินวิโอหน้าต่อพร้อมหน้าลองซื้อขายสิงห์อุบลหน้าลองซื้อขายโอท็อปหน้าต่อ เห่าดง ลุ้นนับน็อกสิงห์ศึกลุ้นนับน็อกป่าปามเล็กหน้ารองต้นๆเพชรพงศกร หน้ารองยาวๆนะครับอ่ะ โชคดีมีเงินใช้นะครับจบกันแค่นี้ขอให้สมาชิกของพี่ชายโชคดีร่ำร่ำรวยกันพรุ่งนี้มาเจอกันอีกวันนะครับผม